สวัสดีค่ะ พบกับช่อง พี เอส พี Channel ค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพามา เพาะไข่ บอน หูช้างนะคะ หูช้างเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ได้มาสาม ใบนะคะ ได้มาสามใบ จากการรื้อ รื้อต้นแม่นะคะ กำลังงอกเลย พอได้มานะคะ ได้มาเราก็จะ ล้างนิดนึงค่ะ ล้าง พอให้เขา เอา ดินออกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงตรงที่ขอบขอบนี่ค่ะ ออกนิดนึง นี่นะคะ ให้ตรงที่เขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ให้หน่อเห็นหน่อนิดนึง จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วัสดุที่ใช้เพาะนะคะ ก็จะมี มะพร้าวสับกับ พีชมอสค่ะ จะแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้ สามสิบ นาที แล้วก็ เอาขึ้นมา หมาดๆนะคะ ไม่ ไม่ต้องให้แฉะมาก ให้พอหมาดๆ เอาจับประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ วิก็จะเอา ตัวไข่ บอนหูช้างด่างเหลือง ลงไปวางนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วลงไว้นี่ค่ะ เห็นชัดไหมคะ แล้วพี่ก็จะเอาพีทมอส เอาพีทมอสมา กลบนะคะ กลบไว้ข้างบน ไม่ต้องหนามากเท่าไหร่นะคะ กบประมาณนี้ค่ะ อีกสักนิดหนึ่ง เพราะเขามีความชุ่ม ในตัวอยู่แล้วนะคะ ที่เราไปแช่น้ำไว้ นี่ค่ะ ก็จะกบไว้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะกบไว้ประมาณนี้ จะให้ดูนะคะ ส่วนที่ ต้นที่ มีการเพาะไว้แล้วอะค่ะ จะเป็นบอน ตัวนี้จะเป็นบอนหูช้างด่างขาวนะคะ จะเป็นใบเล็กหน่อย นี่ค่ะ เขาจะเริ่มงอกแล้ว ตัวนี้ประมาณห้าวันนะคะ เริ่มงอกแล้ว เห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้ ห้าวันค่ะ งอกแล้ว เราก็จะกบไว้ ก่อนนะคะ ให้เขางอก เป็นใบกว่านี้ก่อน และส่วนนี้ก็คือยกออกมาจาก ตรงนี้นะคะ หูช้างด่างขาวเหมือนกัน งอกได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้สิบวันนะคะ ก็งอกแล้ว ตัวนี้จะทำการไปลงกระถางนะคะ ชำ หูช้างด่างขาวค่ะ ตัวนี้ ขาวนิดๆปลายๆค่ะ นิดๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาไปย้ายลงกระถางนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ปุ้ยจะ ทำการย้ายต้นที่หูช้างด่างขาวนะคะ มาเพาะในกระถางนะคะ ก็ปุ้ยจะเตรียมดินไว้แล้วนะคะ แล้วก็ เจาะเป็นรูหน่อยนิดนึง เพื่อให้เขาวาง ลงเนี่ยค่ะ เนี่ย วางให้ลงหลุมประมาณนี้นะคะ ให้เขาตั้งตรง ค่ะ แล้วก็เอาดินกลบลงได้เลย ต้นเขายังอ่อนอยู่นะคะ ต้องระวังหน่อย นี่นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆกบลงนะคะ ต้นเขายังอ่อนอยู่ เดี๋ยวลำต้นเขาจะหัก ได้ นี่ค่ะ กบไม่ต้องแน่นมากนะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นะคะ ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ปิดฝาต่อค่ะ ปิดฝาไว้เลยนะคะ ปิดฝาไว้แน่น นี่ค่ะ จะประมาณนี้ แล้วก็วางไว้ วางในที่ร่มนะคะ วางในที่ร่ม เก็บไว้วางในที่ร่มนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ตัวที่ปุ้ยเพาะไว้นะคะ เป็นบอน ตัดชิ้นเนื้อค่ะ ตัดชิ้นเนื้อบอน ตัวนี้จะเป็นบอนจอมทัพนะคะ งอกสวยเลย นี่จะเป็นบอนไก่เศรษฐีค่ะ กำลังงอกเลย
โดยมีผู้ป่วยรายใหม่รวมแล้วกว่า ห้าร้อย กว่าราย ผู้ป่วยยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าราย ขณะผู้ติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของ พี เอส พี channel ค่ะ
ปัตตานีเผยว่า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ